สงสัยไหมครับว่าทำไมคนโน้นคนนี้เขาเก่งจังเลย เรื่องนี้มีที่มาที่ไปลองมาดูกันนะฮะว่าจะต้องทำแบบไหนเราถึงจะเก่งขึ้นมาได้ สวัสดีครับผมเชื่อว่าลึกๆแล้วใครก็อยากเป็นคนเก่งกันทั้งนั้นแหละ แต่พอสรุปออกมาพวกเราก็ไม่ได้เก่งกันทุกคนบางคนเก่งมากบางคนเก่งน้อยหรือบางคนก็ไม่ได้เรื่อง อันนี้ก็แล้วแต่ครับ ซึ่งนานมาแล้วเหมือนกันผมได้อ่านตำราแนวทางที่จะสร้างตัวเองให้เก่งกาจมีความสามารถเกรียงไกรมีความรู้เยอะกว่าคนอื่น เพราะว่าคนที่เก่งหรือไม่นั้นเราจะดูกันที่ผลงานการพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าเติบโตหรือว่าดูการแก้ไขปัญหาถ้าใครทำได้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ แนวทางที่จะทำให้เราเก่งก็ควรทำแบบนี้นะฮะ หนึ่ง ให้เราพยายามเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาแบบที่เขาชอบพูดกันว่าความรู้ไม่ได้มีอยู่แต่ในห้องเรียนหรือว่าในตำราเท่านั้น แต่การเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดครับเพราะโลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามีอะไรใหม่ๆมาให้เราอัปเดตอยู่เรื่อยนะฮะ ด้านที่สองก็คือเราต้องเปิดกว้างออกไปรับรู้โลกภายนอกบ้างครับขืนมัวคลุกอยู่แต่ในโลกส่วนตัวมันจะไม่ทันกินนะฮะ เมื่อวานผมไปเดินตลาดนัดเห็นแม่ค้าเขาแขวนป้ายรับคนละครึ่งเราชนะกันเกลียวเลยแต่ก็มีบางร้านครับไม่รู้ว่าไปซุกอยู่มุมไหนของโลกไม่ได้รับสิทธิ์กับเขาซะงั้น อันที่สามถ้าอยากเก่งก็ต้องพยายามหัดเชื่อมโยงความคิด ปะติดปะต่อกับเขาให้ได้แบบว่ารู้จักอะแดปให้เกิดประโยชน์หรือว่าเอามาใช้กับตัวเรา เคยเห็นไหมฮะบางคนเอาไดร์เป่าผมมาแปลงเป็นเครื่องดูดฝุ่นอันจิ๋วหรือเอาถังน้ำมันมาประดิษฐ์เป็นเก้าอี้นั่ง อันที่สี่ในเมื่ออยากเก่งพอเห็นเรื่องยากๆนี่ก็ต้องอยากพุ่งชนครับไม่ใช่จ้องจะหลบหลีกเพราะว่าถ้าใครทำแต่เรื่องง่ายๆหมูๆเนี่ยรับรองไม่มีวันเก่งกับเขาได้หรอกฮะ อันที่ห้า ไม่แคร์ฮะถ้าคนอื่นจะว่าเราโง่เพราะคำว่าโง่นั้นมันมักมาก่อนคำว่าฉลาดไงครับ สิ่งไหนที่เราไม่รู้เรายอมรับว่าโง่แล้วตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเดี๋ยวก็ฉลาดขึ้นมาได้แต่ถ้าโง่แล้วตีฟอร์มว่ารู้ <laughs> อันเนี้ยหมดสิทธิ์รู้เลยครับ หก ควรเป็นคนมีวินัยฮะเรื่องนี้ถือว่าเป็นทรัพยากรอันสำคัญของชีวิตมนุษย์เลยนะฮะ เพราะการที่เรามีวินัยจะทำอะไรเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะเกิดเป็นนิสัยและมันมากพอก็จะก่อให้เกิดความสำเร็จ ขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักปรับตัวแล้วก็ยืดหยุ่นเป็นด้วยนะฮะ บางครั้งจะทำเป็นทื่อหรือว่าเถนตรงมันก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน และอันสุดท้ายให้หัดใส่ใจคนรอบข้างบ้างครับอย่าคิดอยู่ตัวคนเดียวบนโลกนี้นะฮะ ประเภทเก่งแล้วไม่เอาใครกับเขาเลยเนี่ยเพื่อนไม่คบขาดสังคมอย่างนี้ก็ชีวิตไร้ค่าครับ อยู่ไปก็ไม่มีใครเขาเอาด้วย ก็ลองพิจารณานะฮะถ้าอยากเป็นคนเก่งทำตามที่ผมว่ามาเนี่ย แล้วเราจะเก่งได้ไหม ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์